มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เกิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนับตั้งแต่พ.ศ. 2506 เป็นต้นมาเพื่อให้การสงเคราะห์ด้านสาธารณภัยและด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิองค์ปัจจุบันทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาต่อยอดการดำเนินงานของมูลนิธิเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย ในปี 2564 ประเทศไทยต้องเผชิญสถานการณ์หลายเหตุการณ์แต่ที่ส่งผลกระทบมากที่สุดคือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ก่อให้เกิดความสูญเสียเป็นอย่างมากในทุกๆด้านเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดทำให้หลายครอบครัวต้องเสียบุคคลที่รักบางครอบครัวต้องสูญเสียบิดามารดาญาติผู้ใหญ่โดยไม่ทันตั้งตัวเด็กๆกลายเป็นเด็กกำพร้าในช่วงข้ามคืนทำให้มีเด็กที่ขาดการอุปการะและขาดโอกาสในการศึกษาเพิ่มมากขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นถึงปัญหาและพระราชทานความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนทรงรับเด็กกำพร้าที่บิดามารดาหรือผู้ปกครองที่อุปการะเสียชีวิตจากโควิด -19 เป็นนักเรียนในพระบรมราชานุเคราะห์ ทำให้เด็กที่ขาดที่พึ่งมีแสงสว่างในชีวิต มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จึงได้มอบโอกาสทางการศึกษาให้เด็กเหล่านี้สามารถศึกษาเล่าเรียนได้สูงสุดตามความสามารถโดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆเพื่อไปสู่อนาคตที่สดใสและส่งต่อโอกาสให้กับผู้อื่นต่อไป โดยรับเด็กเหล่านี้เป็นนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์จนกว่าจะสำเร็จการศึกษาสูงสุดตามความสามารถซึ่งเหมือนกับกรณีเด็กกำพร้าจากสาธารณภัยอื่นๆที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ดำเนินการอยู่แล้วตามหลักเกณฑ์ ส่วนกรณีเด็กไร้ผู้อุปการะสามารถเลือกที่จะเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 19-43 และ 45-57 ซึ่งเป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำสังกัดกระทรวงศึกษาธิการตั้งอยู่ในทุกภูมิภาคของประเทศไทยเพื่อให้เด็กได้เรียนหนังสือและมีที่พักอาศัยโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยเบื้องต้นได้มอบนโยบายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดและพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยพิจารณาตามขั้นตอนของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ราชประชานุเคราะห์มีความหมายว่าพระราชาและประชาชนอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันสมดังพระราชปณิธานที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยไว้